ดีนะครับที่ยังไม่โอนนะครับ ผมก็ดูแล้วเนี่ย โอ้โห มีแต่เบอร์มือถือ นะครับ และเอา ไปแอบอ้างเอาที่ตั้งบริษัทคนอื่นเข้ามาอีก เอาเอาเข้าไป ต้องระวังนะครับ สวัสดีครับผม ก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ คลิปนี้ผมอัด ช่วง สิบโมงกว่านะครับ ก่อนที่จะออกไปดูงานข้างนอกนะครับ ไปดูกิจการนะฮะ ก็พอดีผมได้เปิดมาเจอ คลิปในคอมเมนต์นะครับ ในในในช่อง YouTube เมื่อเช้านะครับ น่าจะประมาณ เก้าโมง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปเจอคอมเมนต์น้องอยู่คนนึงนะครับ ซึ่งทราบภายหลังก็คือชื่อน้องกระต่ายนะครับ จากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ผมบอกว่าเฮ้ย น่าจะเป็นเรื่องนี้แน่ๆเลยเว้ย เห็นเดือดร้อน คือเดาไม่ผิดเลย นะครับ น้องก็แอดไลน์มาเลย แล้วก็ส่งมาต่างๆนานาเลย ก่อนที่จะโอนเงินด้วยซ้ำนะครับ คือชั่งใจตัวเองอยู่ เอะใจตัวเองอยู่นะครับ เลยทักไลน์ผมมานะครับผม เขาส่งรูปมาเอ่อเป็นรูปเอ่อเงินด่วน เงินด่วนไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันใดๆนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ แล้วก็มีตารางผ่อนมาให้นะครับ ตารางผ่อนค่าชำรงชำระอะไรอย่างนี้ แล้วก็ขั้นต่ำเนี่ยน้องเขาจะกู้แค่หมื่นเดียวนะครับ แต่มันให้กู้ขั้นต่ำเนี่ยสามหมื่นนะครับ แล้วก็มีค่าอะไรอ่ะ ต้องโอนไปก่อน สามพันสามร้อย ดูสิครับ ไอ้พวกนี้ต้องระวังนะ ผมผมเตือนนี่ สองสามคลิปแล้วนะ แล้วเนี่ยมาเจอของน้องคนนี้อีกนะครับ ดีนะครับน้องที่ดูคลิปผมนะครับ แล้วรีบทักมาตอนเช้ากำลังจะโอนเงินด้วยซ้ำนะครับ สามพันสามร้อย เกือบเสียเลยอ่ะ สามพันสามร้อย เนี่ยโคตรเสียดายเลย นะครับ ทำงานกี่วันกว่าจะได้ สามพันสามร้อย คิดดูดิ นะฮะ จะเอาเงินหมื่นนะครับ น้องเขาก็ส่งมาให้ดู ส่งมาเป็นแบบฟอร์มนี่เลย โหไม่รู้เอารูปใครมาไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวผมลงไว้ให้เนี่ย เอารูปใครมาก็ไม่รู้เนี่ย ทนงทนายคนไหนก็ไม่รู้ แล้วลงเอารูปบริษัทที่ตั้งมาอีก โอ้โห พยายามโน้มน้าวจิตใจน้องเขาเหลือเกินนะฮะ น้องกระต่ายก็ส่งรูปมาให้ผมยิกยิกยิกเลย เต็มไปหมดเลยครับ นะฮะ พี่ช่วยดูให้หนูหน่อย ตรวจสอบให้หนูหน่อยเนี่ย เออเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า เนี่ย เออ เดี๋ยวหนูก็จะโอนเงินเนี่ยเผื่อ ดำเนินการอะไรกับเขานะครับ สามพันสามร้อย ต้องโอนให้ก่อน ดีนะครับที่ยังไม่โอนนะครับ ผมก็ดูแล้วเนี่ย โอ้โห มีแต่เบอร์มือถือ นะครับ และเอา ไปแอบอ้างเอาที่ตั้งบริษัทคนอื่นเข้ามาอีก เอาเอาเข้าไป ต้องระวังนะครับนะฮะผมพูดพูดจาแบบภาษาบ้านๆนะครับมันจะได้เข้าใจกันง่ายนะครับไม่มีพิธีรีตองอะไรนะ ระวังไว้เลยนะครับ เรา อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยเราดูมันได้เนี่ย นะครับ เราก็ต้องวิเคราะห์ได้นะครับต้องพิจารณาได้ อย่าเพิ่งแบบ เอาการตัดสินใจจากที่เราต้องการเงินแบบด่วนๆเนี่ย เอามาครอบงำหัวสมองนะต้องดูด้วยนะครับดูดิมันส่งที่ตั้งมาอย่างเงี้ย ที่ตั้งบริษัทเราเข้าไปดูได้ Google น่ะโซเชียลเรายังเล่นนู่นเล่นนี่ค้นหานู่นนี่นั่นได้เลยเดี๋ยวลงดารายังหาได้เลยสืบสอบประวัติได้เลยแล้วทำไมพวกนี้เราจะสืบสอบประวัติมันไม่ได้ดูที่ตั้งก่อนเลยนะครับอันนี้บอกว่าที่ตั้งนู่น กรุงเทพสีลมอะไรอะสาทรนะครับมีที่ตั้งบริษัทมา เป๊ะหมดมีรูปทนงทนายเนี่ยไปเอารูปใครมาก็ไม่รู้ ผมก็พูดไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นรูปแอบอ้างจากใครเขาอย่างเงี้ยแล้วส่งมาบอกว่าถูกกฎหมายแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับนะฮะ เงินเงินคุณได้อนุมัติแล้วนะครับสามหมื่นอนุมัติแล้ว แต่คุณต้องโอนมาก่อน สามหมื่นสามพัน แล้วเราจะโอนคืนมาให้ สามหมื่นสามพันสามร้อย บาท ถุยชีวิต มันคงจะโอนมาหรอก นะครับถ้าเราโอนไปก่อนเนี่ย สามพันสามร้อย นี่จบ นี่ผมไปตรวจมาเนี่ย โกงยังไม่เนียนเลยอ่ะนะครับที่มึงทำเอกสารปลอมมาเนี่ยเห็นไหม ดูดิเลข เลขทะเบียนการค้ามึงยังไม่ตรงกันเลยเนี่ย เนี่ย ผมก็เข้าไปเช็คในระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเลขยังไม่ตรงกันเลย นะครับเราเราต้อง วิเคราะห์ดีๆดูดีๆก่อนที่เราจะกู้ ค่อยพิจารณานะครับ ผมบอกไปแล้ว พวกมิจฉาชีพเนี่ยจะให้โอนเงินก่อนนะครับ สินเชื่อทุกอย่างนะครับเงินกู้ในระบบทุกอย่าง นะครับไม่มีการโอนเงินก่อนนั่นแหละเป็นพวกมิจฉาชีพ ผมบอกไว้เลยจะค่าสัญญาสามร้อยก็ดีสี่ร้อยก็ดี มันเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นสามร้อยนี่ก็ค่าแรงขั้นต่ำเข้าไปแล้ว เสียไปเลยกูเก็บไว้กินข้าวให้ลูกหลานซื้อกินข้าวยังดีกว่าเลยนะครับไปเสียค่าสัญญาอะไรไม่มีเงินที่มันถูกต้องจริงๆอ่ะมันต้องได้เงินมาก่อนแล้วคุณจะหักค่าประกันหรือค่าสัญญาอะไรไปทีหลังมันก็เรื่องของคุณอยู่ที่การตกลงกัน การยินยอมกันนะครับ แต่กู้หนึ่งแสนคุณจะหักไปประมาณกี่พันอะไรคุณก็ว่าไปสินะครับแต่คุณต้องโอนเงินมาให้เราก่อน นะครับไม่ใช่ให้เราโอนไปนั่นแหละมันเป็นมิจฉาชีพ นะครับ เนี่ยพูดกันแบบชัดๆนะครับใครที่เจอแบบนี้นะไอ้ขึ้นมา แบบเนี้ย โหต้องให้โอนเงินก่อนอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ต้องเลยนะ นะครับห้ามโอนเด็ดขาดดีนะครับน้องกระต่ายยังโชคดีนะครับที่ทักมาคุยกับผมช่วงเช้านะครับแล้วก็ส่งไลน์กันมานะครับแล้วเราได้คุยกัน รอดตัวไปนะครับ สามพันสามร้อย นี่มันไม่ใช่เงินน้อยๆนะผมบอกเลยลองโอนไปดิ สามพันสามร้อย เงียบ โทรไม่ติดหรอกนะครับเมื่อเช้าผมก็โทรไป มันก็ไม่รับ แม่ จะโทรไปสอนให้นะ ทีหลังนะไอ้พวกนี้นะถ้าได้ดูคลิปผมอยู่นะ ระวังไว้นะระวังไว้นะไปหลอกชาวบ้านเขาเนี่ยไม่เป็นยาทำมาหากินเนี่ย นะครับแล้วยังมีหน้ามาบอกว่าน้องเขาจะยกเลิกสัญญาต้องเสียอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นนี่มัน เก้าพัน โอ้โห ใจคอพวกมึงนี่จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมฮะ แม้เดี๋ยวจะ เอาเงินจากบัญชีน้องเอาให้ได้เลย เนี่ยจะหักออกจากบัญชีเลยเนี่ย เก้าพัน มันก็หักดิหักได้ไหมอ่ะ หืม มีอะไรมีอะไรเกี่ยวข้องกับธนาคารเขาถึงจะไปหักเงินเขาได้ ธนาคารนี่ต้องมีการเซ็นสัญญาถึงจะมีการหักหักค่าบัญชีหักเงินต่อเดือนนะครับอย่างที่ผมบอกคลิปอื่นๆนะครับต้องมีสัญญากับธนาคารเท่านั้นเขาถึงจะสามารถหักเงินเป็นรายเดือนของเราได้เมื่อเราตกลงกู้หนี้ยืมสินอะไรกับธนาคารแล้วเนี่ย เราได้มีการเซ็นยินยอมอนุมัติเท่านั้นธนาคารถึงจะหักเงินเราต่อเดือนได้ นะครับ มันทำอะไรคุณไม่ได้นะ ที่บอกเนี่ยโหมีการคอมเอ่อมีการพิมพ์มาเนี่ยจะฟ้องทรงฟ้องศาลดำเนินคดีไม่ต้องกลัว นะครับน้อง น้องกระต่ายจากสมุทรปราการนะครับเออสบายใจขึ้นไม่ต้องกลัวหรอกการดำเนินคดีอ่ะ ให้มันมา ที่ตั้งมันยังโหลงทะเบียนการค้าอะไรเลขยังไม่ตรงเลยสิบสามหลักยังไม่ตรงกันเลย หลอกลวงเข้าไปทั่วเดี๋ยว แหม โหทำให้ผมอารมณ์ขึ้นแต่เช้าเลยนะครับของวันนี้ นะฮะแต่ยังดีที่ช่วยน้องทันนะครับ ก็ยังมีน้องอีกคนนึงแหละที่ที่ทักมาเหมือนกันก็ อาจจะมีโอนจ่ายไปแล้วอ่ะค่าค่าสัญญาสามร้อยนะครับผมบอกให้หยุดแค่นี้จบเพราะตอนเช้านี้ทักมาสองคนนะครับ หยุดแค่นี้พอแล้วคุณจะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน ก็ดีครับ นะผมแนะนำนะฮะเพื่อป้องกันเรื่องเอกสารอะไรของเรานะครับว่าเราบริสุทธิ์ใจถ้าคุณถ้าใครเอาไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยอย่างน้อยเราได้แจ้งความอะไรอะไรไว้หมดแล้วนะครับเราจะได้ไม่ไม่ไม่เสี่ยงที่เราจะต้องเสียอะไรในอนาคตนะครับคือเราเป็นผู้เสียหายนะครับเราไม่ใช่คนผิด ฟังดีๆนะครับ ห้ามโอนเงินก่อน หรืออะไรที่สงสัยเนี่ยทักมาหาผมก่อนอย่าเพิ่งโอนเงินก่อนอย่าเอา ความอยากได้เงินก้อน ความเดือดร้อนณจุดๆนั้นน่ะเอามาครอบงำหัวสมองเพื่อที่จะเอาเงินก่อนแล้วโอนเงินให้เขาอีกเนี่ย มันไม่ใช่นะครับอันนี้เตือนภัยกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแต่ว่ามันก็มากไปด้วยบทเรียนราคาแพงอ่ะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ นะครับก็ยังขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมผมเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่บางทีก็อาจจะไลฟ์สดไปเลยนะครับหรือมีการอัปเดตข้อมูลจากพี่คนอื่นเนี้ยน้องคนอื่นอย่างเงี้ยที่ผ่านวิกฤตนี้มาได้อะก็ยังมีเรื่องราวอีกหลายท่านนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดถึงว่าเขาโดนจนหลัก สองพัน อยู่ดี สองพัน สามพัน ตายมารุมมาตุ้ม อยู่ในวังวนอย่างนั้นจนขึ้นหลักแสนนะครับจนธุรกิจแทบล้มละลายนะครับ อาจจะไม่ธุรกิจใหญ่แต่ว่าเป็นธุรกิจที่เราร่วมสร้างกันมาจากครอบครัว จนมันโตได้ก้อนนึงอย่างเงี้ยแล้วมันมาเจอวิกฤตโควิดเจอเศรษฐกิจแบบเนี้ยนะครับ แล้วดันต้องมาเจอไอ้นี่อีกนะครับ โอเคผมฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้นะครับ เตือนภัยกัน ทุกๆวันเลยดีกว่าไม่ไม่ต้องหยุดดีกว่านะครับกับไอ้เรื่องเนี้ยที่โอนเงินก่อนเนี่ยสินเชื่อออนไลน์เนี่ย แอปมิจฉาชีพยังไม่เท่าไหร่ได้เงินก่อน นะครับได้เงินก่อน แต่ตัวเนี้ยต้องโอนเงินก่อนเนี่ยเรียบร้อย หายเงียบนะครับอันนี้ผมก็พูดแบบบ้านๆจะได้เข้าใจกันแบบบ้านๆนะครับผม ฝากไว้อีกทีนึงนะครับคุณพิจารณาดูก่อน หลักฐานที่มันส่งมาให้เป็นเอกสารปลอม แทบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอกสารจริงแค่นิดๆหน่อยๆแต่คุณลองดูลองตรวจเช็คดีๆนะครับ เออทะเบียนการค้าอย่างเงี้ย มันตรงไหมโทรเข้าไปเนี่ย บริษัทไหนอะมีแต่เบอร์มือถือ จะบ้าหรือเปล่า บริษัทมันต้องมีเบอร์ติดต่อเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม สองอะไรเงี้ยตั้งเป็นบริษัทมันต้องมี เบอร์บริษัทด้วยสิครับไม่ใช่มีแต่เบอร์มือถือเบอร์เดียว เออ มันไม่ใช่ นะครับ คิดด้วยนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้มันดีเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมันทุกวันนี้โดนกันเยอะนะครับแทบจะฆ่าตัวตายกันหมด นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแหมอารมณ์ขึ้นทุกทีนะครับก็ฝากติดตามฝากแชร์ไว้ด้วยนะครับผมนะฮะจากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่และเพื่อนเก่าทุกคนนะครับก็ยังคงทักหากันได้เสมอนะครับผมบางครั้งผมอาจจะไม่มีเวลาทักหาสักเท่าไหร่แต่ก็พยายามไล่คุยทุกๆคนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ